พัฒนาการของเด็กหลังจากได้คอก หลังจากอยู่ในคอกมาสามวันสี่วัน นี่คือพัฒนาการของเขา หลังจากที่ได้คอกมา ก็จะสามารถปีน ปีนแล้วก็ก้นกระแทกลงมาหัวแตก ทำได้ไหมน่ะ เอ้ย ขึ้นไม่ได้ นี่คือพัฒนาการของเด็ก จ๊ะบ๊อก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 คอกหมาบ๊อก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  พัฒนาการของเด็กหลังจากอยู่ในคอก บ๊อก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  บ๊อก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  พัฒนาการของเด็กหลังจากที่อยู่ในคอกมันจะทำยังไงได้ นั่นไง ว้าว อยากออกมานอกคอก ไอเด็กนอกคอก ไอเด็กในคอก แล้วก็ก้นกระแทกแน่แน่โนโนสองมือดิ จริงจริงจริง เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะโชว์เก๋ามันจะปล่อยมือ มันจะมอยมือด้วยนะเนี่ย ไหนไหนขอดูเด็กนอกคอกดิ หลังจากที่ได้คอกมาพัฒนาการก็คือ เกาะเกี่ยว ปีน แล้วก็สดชื่น หัวแตกคราวนี้นะแขนเข้าไป <laughs> เจ็บไหม แดดไม่ช่วยนะครับ ตัวใครตัวมันนะครับ บักบัก บักบัก บัก บัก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  บัก เอ้าแม่มาแล้ว นี่คุณแม่มาแล้วกำลังถ่ายวิดีโอกันอยู่เลยเนี่ย
ต้มข้าวเหรอ กินไหม
เรียบร้อย
กินให้ไหม
หนูหนูมาแม่หนูมามีไปทำงานบ้านมาหัวฟูส่วนลูกกับพ่อเป็นไง สนุกกันจัง
จ้าเอ๊กินข้าวกี่คำอ่ะ กินข้าวหมดไหม
สนุกกันจริงก็เลยโยเย
ฮะ ขี้ให้ยัง
ชะโอขี้แล้ว
กินข้าวยัง
ขี้เสร็จอาบน้ำกินข้าว แล้วก็เอาเข้าคอกถ่ายวิดีโอ เหลือแต่จะนอนมานี่นะ
โอ้ยเหนื่อย
พ่อกับแม่ไม่ได้กินข้าว ข้าวเช้าข้าวเที่ยงตุบใส่กันข้าวแรงด้วย
อืม
เอาพัฒนาการหลังจากได้คอกเป็นไง ปีนสิลูก
โอ้ย
ดูหน้าที่ของคุณแม่ คุณแม่อันแสนเหนื่อย เหนื่อยยากแสนลำบากออกเรือไป ไม่อยากจะเสร็จ เขาบอกว่าอาชีพที่ร่ำรวยที่สุดคือแม่ งอกก็ขึ้น เหงื่อก็ออก จมก็เก่ง
ไม่กินกินหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ กินหมดแค่นั้นแหละ เร็วเร็วเร็วลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นมามาไปไป ไปเร็ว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 ยืนขึ้นมา ไปไหมไปไหม เกาะขึ้นมาเกาะขึ้นมา เด็กโซเชียลเกาะขึ้นมาเร็ว one two three no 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 เร็ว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 ขึ้นมาเร็ว มาเลยมาเลย บัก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  เอ๊ะ
ป้อนแบบไหนเอาถือไปในคุกกันเหรอ
ไม่เอาออกมาป้อนอยู่ข้างนอก เอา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 ขึ้นมาได้แล้ว จ้ะเอ๊ะตะลุมตุมแช อยากออกมานอกคอก ไม่ได้หนูต้องอยู่ในคอก เอาละบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายป๊าก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย